แปดโจ๊ะ ให้ดูวิธีการยกขาแล้วนะยกไงห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด แปดที่แปดที่สองเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ไขว้ขาแปดที่แปดที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่ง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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด